อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมอ่าวันนี้เราก็จะมาทานสลัดกันนะครับ สลัดของเราก็คือต้นอ่อนทานตะวันปูอัดนะครับอ่า อ่าตัดเองนะครับ ปลูกเองตัดเองขายเองนี่นะครับ กล่องนี้ก็จะสี่สิบบาทอ่าเราก็จะมีหน้าให้คือหน้าทูน่า กับปูอัดนะครับอ่าสี่สิบบาทกล่องแบบนี้นะครับ ถ้าแบบนี้ก็จะยี่สิบบาทนะครับ อ่าถุงละยี่สิบบาท สี่สิบบาทนะครับ มีแบบเป็นกิโลก็มีนะครับ ใครสั่งเป็นกิโลก็ได้นะครับ เพื่อนๆที่อยู่พัทยาที่ชมคลิปคลิปนี้สั่งได้นะครับ เดี๋ยวผมจะฝากเบอร์โทรไว้ท้ายคลิปนะครับ ฝากชื่อเฟซไว้ ท้ายคลิปนะครับ อ่า วันนี้เราก็มากินสลัดกันเลยนะครับ นี่นะครับ ใส่น้ำสลัดนะครับ นี่ เราตัดสดทุกวันนะครับ แล้วเราก็จะส่ง ที่ตลาด แล้วก็ส่งตามเพจ เราจะโฆษณาตามเพจ แล้วเราก็จะวิ่งส่ง วันนี้จะรีวิวให้ดูนะครับ ต้นอวบสวยมากเลยนะครับ สดๆตัดเมื่อเช้านะครับ อ่า ลองมาชิม ผักสดมันจะกรอบ เพื่อนๆชอบแบบไหนก็ ซื้อหน้ามาใส่ได้นะครับ ท็อปปิ้งมันก็ บางคนชอบปูอัดก็ใส่ปูอัด บางคนชอบทูน่าก็ใส่ทูน่า บางคนชอบไส้กรอก ก็ใส่ไส้กรอก หรือจะใส่รวมกันทุกอย่างก็ได้ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ เราไม่ว่ากัน กรอบมากครับสลัด ผักทานตะวันมันสด นี่นะครับ บางคนไม่เคยทาน อร่อยมากครับ ต้องลอง ผักสดมาก เราจะตัดตอนเช้า พอสายๆเราก็จะไปส่ง ส่งลูกค้าตามเพจ แล้วก็ส่งตลาด เขาก็จะ รับของเราไปแล้วก็จะไปขายอีกทีหนึ่ง วันหนึ่งที่ตัดอยู่ตอนนี้ก็ ประมาณ แปดถึงสิบ กิโลนะครับ ท่านใดสนใจเมล็ดพันธุ์ เราก็มีจำหน่ายนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปจะฝากเบอร์ไว้ ของเรามีหลายหลายเมล็ดพันธุ์นะครับ มีเอ่อโตเมียว คือต้นอ่อนของถั่วลันเตา ยอดอ่อนผักบุ้ง เอ่อแล้วก็เมล็ดทานตะวัน ก็ใครอยากจะไปปลูกเองก็มีเมล็ดพันธุ์ขายนะครับ ติดต่อมาทางเราได้นะครับ ผักกรอบหวาน เอาไปผัดกับน้ำมันหอย ทำได้หลายเมนูครับ ผัดกับน้ำมันหอยก็ได้ กินกับสลัด กินกับน้ำพริก ทำแกงส้ม ได้หมดทุกเมนูครับ ทอดกรอบ ชุบแป้ง ทำน้ำจิ้มราด หรือว่าจะทำเป็น ยำ ได้ทุกเมนู คือ อิ่มแบบไม่มีคอเลสเตอรอลครับ ไม่อ้วน กินอิ่มเท่าไหร่ก็ไม่มีอ้วน คำสุดท้ายแล้วครับ ทางตรงไม่มีอ้อม ก็อย่าลืมนะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ถุงละยี่สิบบาทนะครับ เพื่อนๆที่อยู่พัทยา ใครที่ชมคลิปคลิปนี้นะครับ อันนี้สี่สิบบาทนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีท็อปปิ้งให้นะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่ใส่ เมื่อเราไปส่งลูกค้าค่อยค่อยค่อยทำใส่นะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะไม่สดไม่หอมไม่อร่อย อ่าสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามชมชมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวติดตาม Facebook ได้ทาง Bird Delivery นะครับ อ่า ไอ ดี Line B I R D T U M หนึ่ง ไอ ดี Line นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด สาม แปด สาม นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด สาม แปด สาม นะครับ โอเคนะครับ อ่า สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกๆท่านนะครับ ผ่านพ้นวิกฤตการณ์นี้กับโรคโควิดไปด้วยกันนะครับ อ่า ผมขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับ ให้ทุกๆคนมีกำลังใจ อย่าท้อแท้นะครับ เราต้องสู้ เราต้องผ่านชีวิต เราต้องดำเนินชีวิตของเราต่อไปนะครับ อย่าคิดท้อถอย เพราะครอบครัวของเรายังยังอยู่ข้างข้างหน้านะครับ เราต้องสู้ อ่า สุดท้ายคลิปคลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ